สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง Oh POR Channel กันอีกแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้นะจ๊ะแอดก็ไปลากสังขารนะจ๊ะไปเที่ยวต่างจังหวัดกับเพื่อนมานะจ๊ะเป็นเพื่อนพาไปนั่นแหละนะจ๊ะทุกคน กลับมาถึงบ้านปุ๊บนี่แบบอัดอั้นเปิดมือถือระหว่างทางเห็นข่าวลูกสาวเราอัพเนี่ยก็อยากจะมาพูดกับเพื่อนๆไม่ไหวเลยมาตอนนี้นะทุกคนนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าตอนนี้มีอะไรเกิดขึ้นกันบ้างนะจ๊ะที่แอดเนี่ยรวบรวมมาฝากกันในคลิปนี้บอกเลยว่ามีแต่เรื่องน่าสนใจฟังไปยิ้มไปนั่นเองจ้ารับปีใหม่ไปเลยก็จีปาอ่ะมาเริ่มกันสักทีนะ โดยเรื่องแรกนะจ๊ะน้องลิซ่าของเรามีการไปฉลองปีใหม่กับมินะวง Twice และคุณอายากะ ดาราสาวจาก Alice in Borderland แก๊งเพื่อนสาวชาวญี่ปุ่นจ้ะสังเกตจากรองเท้าน่าจะไปเล่นโบว์ลิ่งกันนะ โอ้ยเป็นความสนุกของสาวๆเนอะซึ่งดูภาพดูไปดูมาดูวิดีโอstory เอยใดก็มีความอิจฉาไม่ไหวที่หุยมีคนได้อยู่ใกล้น้องลิซ่ามีคนได้กอดน้องลิซ่าด้วยมีคนได้น้องลิซ่ากอดด้วยอะแกก็ใช่ปะ <laughs> ฟังรู้เรื่องไหมไม่รู้เรื่องนะจ๊ะ <laughs> เป็นความอิจฉาของแอดเองที่พรั่งพรูออกมาตั้งแต่เก็บกดทั้งวันก็ใจไหมจนมันเสียงเล็กเสียงน้อยน่าตบมากตบตัวเองหนึ่งนะจ๊ะอย่าตบแอดแรงเข้าใจปะเออก็Happy New Year กับลูกสาวเราด้วยที่แบบเออได้ไป hang out กับเพื่อนเพื่อนสาวชาวญี่ปุ่นกันบ้างเข้าใจปะเออเข้าใจหลายรอบแล้วแหละ <laughs> อ่ะมาที่เรื่องต่อมากันนิดนึงเพราะว่าอันนี้เป็นการติดอันดับที่แบบว่าปังปุริเยมาก ลูกสาวเราเป็นหนึ่งใน pop culture จ้าที่มีการ recap ผ่านทวีตในปีนี้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือ LISA X Labubu ติดอยู่ในหนึ่งโมเมนต์นั้นด้วย ซึ่งในปีนี้ก็มีหลายโมเมนต์กับคนดังทั่วโลก ซึ่งแอดก็ไม่ได้ติดตามคนอื่น แต่ก็มีคนที่แอดพอจะรู้จักอย่างแม่เคที่เพอร์รี่อาจจะขึ้นไปแบบในยานอวกาศไปนาซานู่นนี่นั่นเอยใดที่พอรู้นะ ส่วนเรื่องอื่นๆนี่ก็มีซาบีนาคาร์เพนเตอร์มีแบบซิดนีย์สวินนี่อะไรเงี้ยนอกนั้นแอดก็ไม่ทราบว่าใครเป็นใครบ้างนะจ๊ะโอ้ยมีภาพที่ 3 แอดเพิ่งเห็นทุกคน ข่าวเทเลอร์สวิฟต์โดนขอแต่งงานอะไรเงี้ยเข้าใจป่ะเออแกแบบ เออมีแต่ข่าวดีๆ แล้วลูกสาวของเราก็เป็นหนึ่งในนั้นนะจ๊ะที่เป็น pop culture ก็คือวัฒนธรรมป๊อปประจำปี 2025 เลยนะแก มันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มาก ยอดดูจุกๆไปเลยจ้า 1.6 ล้านในโพสต์นี้ด้วยนะคะ ทุกคนค่ะนะคะ เอออ่ะส่วนอันต่อมาเป็นคลิปที่ทุกคนน่าจะเห็นไปแล้ว ลูกสาวของเราวิ่งอยู่กลางเมืองนะจ๊ะที่น่าจะมีอากาศหนาวเย็นมาก
Happy New Year!
ดูทรงลูกสาวปีนี้จะอยู่ที่เกาหลีแบบเงียบๆสงบสบายๆง่ายๆ ขอนอนพักนะจะไม่ต้องไปทำอะไรเยอะแยะ แค่ทำงานมาทั้งปีเนี่ยก็เหนื่อยมากแล้วนะ <laughs> ทำงานเหมือนติดหนี้แต่ไม่ได้ติดหนี้นะจะมีแต่แบบทรัพย์สินที่เพิ่มขึ้นทุกวันลูกสาวเฮงๆปังๆเนาะแล้วก็วิ่งแล้วน่ารักจริงๆอ่ะแอดก็เอ็นดูนะในความที่แบบอายุ 28 แต่วิ่งยังไงให้เหมือนเด็กอายุ 14 อีกครั้งนะจ๊ะโอ๊ยตายแล้วแต่เป็นเด็กอายุ 14 ที่เป็น CEO อ่ะแล้วก็แต่งตัวดูแบบเป็นตัวแม่ตัวมัมหนึ่งอะไรเงี้ยส่วนอีกอันนึงเป็น My Last Day of 2025 หรือ 2025 กันแน่แอดอ่านผิดอ่านถูกไง sorry นะจ๊ะ โดยคลิปนี้จ้ามีการสวนทางกับคนอื่นๆ ซุปตาร์ทั่วโลกทั้งหมดในการมาอัพ routine ในแต่ละวัน ซึ่งเป็นตอนเช้าแล้วก็มีมัทฉะเกิดขึ้นด้วยในคลิปนะจ๊ะ ก็คือไปดื่มมัทฉะอัดตั้งแต่ตอนตื่นนอนในเตียงเลยจ้าพี่อลิสไปปลุกฮัลโหลฮัลโหลแล้วน้องลิซ่าก็บอกต้องการอะไรอะไรอย่างเงี้ย โดยน้องของเราจะก็หมุนตัวไปหมุนตัวมาเป็นเจ้าหญิงในบ้านอันใหญ่โตมโหฬารประตูใหญ่เท่าบ้านนั่นนี่ <laughs> เห็นแล้วขอแซวนิดนึง ลูกสาวของเราก็มาใช้เครื่องนวดหน้าที่มันมีแสงอะไรสีแดงๆอ่ะที่มันเป็นแสงที่ทำให้ผิวดีอะไรอย่างนี้ แล้วก็พูดถึงการถ่ายทำไทโก้ด้วยนะที่แอดไปแกะมาบ้างนะอาจจะฟังรู้เรื่องไม่รู้เรื่องบ้างนะจ๊ะเพราะว่าเป็นคนก็แบบไม่ได้แบบเก่งขนาดนั้นเนาะแต่ก็จริงๆไปเจอมาแหละว่าคนบอกว่าน้องลิซ่าบอกถ่ายไทโก้เนี่ยยากมากเลยถ่ายแอคชั่นกันแบบหนักจริงๆเพราะเป็นเรื่องที่ต้องเน้นแอคชั่นเยอะแอดไปดูภาค1ภาค2มาแล้วทุกคนภาค1ภาค2นี่คือปูเรื่องไม่ถึงครึ่งชั่วโมงหลังจากนั้นนะบูแทบจะ 100% นะแกเข้าใจป่ะแล้วลูกสาวเราจะเจออะไรบ้างตีลังกา1อะไร1หรือเปล่าแต่จริงๆก็มีคนมาแชร์ในส่วนของซีนแอคชั่นกันเยอะนะเพราะว่านักแสดงคับคั่งอยู่เหมือนกันใช่ไหมล่ะก็รอดูเลยว่ารอบนี้เนี่ยลูกสาวก็ดูเหนื่อยๆจริงๆแอดก็แอบคิดว่าเฮ้ยเขาจะใช้งานลูกสาวแล้วหนักไปหรือเปล่าตีลังกาเป็น10ตลบเลยไหมอะไรอย่างเงี้ย <laughs> จะเวอร์ไปนิดนึงนะจ๊ะนั่นแหละลูกสาวก็เล่าให้ฟังว่ามันยากมันเหนื่อยมากก็ขอกำลังใจจากทุกคนด้วยประมาณนั้นก็ไปคอมเมนต์กันเยอะๆที่ IG น้องกันนิดนึงแล้วก็น้องก็เดินทางไปซื้อมัทฉะมากินด้วยความแบบอุ่นๆนะจ๊ะตอนเช้าๆมันก็ทำให้ตื่นนู่นนี่นั่นมีพลังในการทำงานต่อไปแต่จริงๆก็น่าจะพักแหละเพราะดูแล้วเป็นวันปีใหม่อ่ะเนาะอีกคลิปหนึ่งนะจ๊ะเป็นคลิปควันหลงจากวันก่อนที่น้องเนี่ยเจอแฟนคลับจ้าแล้วก็มีคนมายื่นของให้ลูกสาวเราเซ็นกันเป็นแบบจำนวนมากพอสมควรก็แอบเกรงใจเนาะแต่ไม่รู้ว่าเป็นการเซ็นแบบทางการหรือเปล่าแต่ดูน้องใส่ชุดเหมือนแบบมาเที่ยวนะแล้วก็อาจจะมาเจอกันโดยบังเอิญน้องก็เดินไปนู่นนี่นั่นแล้วลูกสาวเราก็เดินกลับบ้านนะจ๊ะอะไรก็ว่าไปนะจ๊ะอ่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมาพูดคุยกันไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะทุกคนนะแอดกลับมายังไม่ได้แบบว่าฟื้นสติมากเท่าไหร่นะจะพูดรู้เรื่องไม่รู้เรื่องบ้างก็ sorry ด้วยนะจ๊ะเพราะว่าโคลงเคลงโคลงเคลงไปต่างจังหวัดนอนบนรถแบบเพลียมากจริงๆทุกคนสวัสดีปีใหม่นะจ๊ะทุกคนมีความสุขเฮงๆปังๆทุกคนนะ
Happy New Year!